เชื่อไหมพี่ว่าหม้อนะวนด้วยตัวเขาเองนะหลวงพ่อก็บริกรรมแล้วก็วนหลวงพ่อให้ลูกศิษย์ไปหยิบขึ้น เอาผ้าขาวโปะเอาผ้าขาวปิด
ครับอ่าครับครับ
มาถึงวัดก็เปิดปล่อยก็อยู่วัด
ครับ
ด้วยความที่พ่อเป็นคนที่ ช่วยวัดอยู่ตลอดอ่ะก็ขึ้นไปตัดกิ่งตะเคียนสองสามกิ่งกลับไปแขนขาก็ดิกไม่ได้เลยนะ กลางคืนก็นอนไม่ได้อ่ามาเหยียบอก
ครับ
ไม่ได้อุปทานไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยเช้าเนี่ยต้องมาหาหลวงพ่อเนี่ย
อืม ครับ
ให้ไปขอเข้ามา
และหลวงพ่อเนี่ยมานอนค้างที่นี่และเสกอธิษฐานจิตไว้ให้เลยปัจจุบันทางวัดยังมีให้บูชาอยู่นะครับเป็นพระผง
ใช่ฮะ
คาถาอาคมรักษาเรื่องพิษสุนัขบ้าในตำราหลวงพ่อจงก็ยังมีเรื่องว่ารักษาโรคพิษสุนัข
ครับ เนี่ยผมว่าได้จากหลวงพ่อจงแล้วก็เอามาที่ผมจำได้เลยก็คือผักกระเฉดสดๆแล้วให้ผมเคี้ยวไอ้เราก็ยังเด็กโอ้โหกินอะไรวะก็ฝืนกินจนหมด แล้ว
เพราะตอนหมาบ้ากัดเนี่ยถึงกับตายเลยนะมันหอนแล้วก็ตาย
แล้วก็รอด ใช่แล้วก็รอด แล้วก็รอดใช่
เรา โดนหมาบ้ากัด
รอด ใช่แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้หมาตัวนั้นก็ อีกสองสามวันก็ตายน้ำปลาฟูปากช่วงนั้นหน้าร้อนจำได้ที่จำได้แม่นเลยมันกินยากมากกว่ากระเฉดแต่แล้วกินสดๆน่ะเป็นกำๆเลยแล้วท่านปลุกเสกแล้วพร้อมอะไรน้ำมนต์อีกอีกอย่างสองอย่างเนี่ยจำไม่ได้
อืม คือนี่รักษาโรคพิษสุนัขบ้า
ใช่นี่กับตัวผมเองเลยใช่
หลวงพ่อเสกให้เลยเพราะว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นพระหมอยาด้วยนะผมตอนที่ครั้งนั้นมา
ใช่ใช่
มานั่งมานิมนต์ท่านก็นั่งคุยกับท่านท่านก็คุยดีนะครับเมตตาแกก็ยังบอกตัวยาให้ไปฝากหลวงพ่อแม้เลยผมแต่ผมจำสมัยก่อนนะแสดงว่าเออหลวงพ่อนี่เป็นเป็นที่พึ่งทุกอย่างเลยนะ
อืม ที่พึ่งทุกอย่างใช่ฮะ
ครับเพราะว่าเรื่องยายาโบราณสมัยก่อนนี่
ฮะ
มันต้องมีมันต้องมีทุกองค์นะพระเนี่ย
ต้องมีมีมีทุกองค์ฮะ
ต้องมีวิชาพวกนี้นะครับเพราะเป็นที่พึ่งของทางบ้านก็จะเป็นยาโบราณหลวงพ่อก็เก่งด้วยแล้วนอกจากโรคพิษสุนัขบ้าเราที่เห็นที่อย่างอื่นนะเรื่องวิชา
ก็ เรียกผีเข้าหม้อ
เรียกผี เรียกผีแต่สมัยต้องเล่าให้ฟังว่าเรื่องเรื่องการเรียกผีเนี่ยบางคนคิดว่าเฮ้ยเป็นเรื่องตลกแต่ว่าถ้าหากใครย้อนหลังไปสักยี่สิบสามสิบปีที่แล้วเนี่ยถ้าหากว่า
มันเรื่องจริง
ลูกหลานใครไปประสบอุบัติเหตุอยู่ตามสถานเขาเรียกว่าตายด้วยอาการวิปริตอะที่ไม่ได้แก่ชราเสียชีวิตไปเนี่ยก็จะมีทำการเขาเรียกนะไปเรียกวิญญาณไปเชิญวิญญาณปัจจุบันก็ยังมีทำนะครับแต่ว่า
ใช่ ใช่ นี่
เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าเขาต้องต้องมีการเชิญวิญญาณมีการไปจุดเทียนจุดตะเกียงเนี่ยบางคนยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมต้องไปนั่งเฝ้าอะไรเงี้ยเขาเป็นความเชื่อกันว่า
ใช่
ดวงวิญญาณจะได้กลับมาบ้านแล้วก็กลับไปอะไรไปบำเพ็ญกุศลซึ่งหลวงพ่อเนี่ยก็ได้ไปทำพิธีแบบนี้ด้วย
ก็เอ่อผมก็เห็นกับตาเหมือนกันไอ้จมน้ำตายตรงตรงปากคลองสามเนี่ยเลยนี่ไปสักกิโลหนึ่งเป็นปากท่อสมัยก่อนเขาก็เป็นท่อชลประทานนะนะ
อ่าฮะครับ
เขาบอกตรงนั้นผีดุ แล้วป้าคนนี้แกก็ลอยคอลักษณะท่อท่อตั้งเมตรแกก็ลอยคอเข้าไปช้อนกุ้งโผล่ใส่จมูก
อา
ลึกเข้าไปลึกเข้าไปสำลักน้ำตาย
อืม
เออจนญาติมาเจอว่าตายแล้ว แล้วก็เอาขึ้นแล้วก็นิมนต์หลวงพ่อไป หลวงพ่อท่านก็ไปนั่งไปเรียก แล้วก็เอาเอาหม้อเนี่ยลอยในน้ำ เชื่อไหมพี่ว่าหม้อนะวน วนด้วยตัวเขาเองนะ
อืม
วนหลวงพ่อก็บริกรรมแล้วก็วนวนแล้วก็หลวงพ่อให้ลูกศิษย์ไปหยิบขึ้น เอาผ้าขาวโปะเอาผ้าขาวปิด
ครับอาครับ
อ่ามาถึงวัดก็เปิดปล่อยอ่าอยู่วัด
ๆครับ อืม
นั่นนะเห็นก็ตามเหมือนกันนะนั้นก็แล้วแล้วจากคนที่เคยโดนหลอกเคยโดนอะไรก็ตรงนั้นก็เงียบไปเลย
อืม
ใช่เพราะฉะนั้นอยู่ในวัดนี่เยอะฮะ
และ อย่าง อย่างที่บอกอะ แล้วพอเราจะเจออย่างนั้น <chuckles> ไม่ถามหลวงพ่อเอามาปล่อยแล้ว ไม่กลัวมาหลอกพระหลอกอะไรนะ
ก็เคยถามหลวงพ่อก็บอกว่าผีต้องอยู่วัด
อ้าว แล้วเรา แล้วเราบวชอยู่ที่วัดนี่เคยเจอไหม?
อ่ะ อ้าวหลวงพ่อเป็นพระจะกลัวผีได้ยังไงอ่ะ
อืม เป็นบางคนหรือเปล่า <laughs>
หลวงพ่อบอกเนี่ยอ่ะพี่นะ บวชกันยังเนี่ยทีมงานเนี่ยประคตตรงเนี้ยผีกลัวประคตตรงเนี้ย
อือครับ ครับ อืม
ซึ่งผมบวชตอนนั้นน่ะกุฏิหลวงพ่ออยู่นี่ แล้วผมจะอยู่มุมนั้นข้างกุฏิหลวงพ่อกุฏิตรงนั้นน่ะ
ครับ
พระเพิ่งตายเพิ่งมรณภาพไปนะแล้วผมเข้าไปอยู่
อืม ครับ <chuckles> ครับ
กลัวเหมือนกัน หลวงพ่อไม่ต้องกลัวหรอกเอาไงก็เอากัน แล้วบอกแล้วก็ ท่านอย่าขาดนะเรื่องสวดมนต์
ครับ
ท่านอย่าขาดนะเรื่องแผ่เมตตา
ครับ
ทำวัดเช้าทำวัดเย็นไม่มีอะไร
อืม
ก็ไม่มีจริงๆเหมือนกัน
ล ถ้าเราคิดเป็นแบบนี้นะ ว่าเป็นกุศโลบายที่หลอกเราหรือเปล่าในสมัยก่อน หลอกเราว่าอะไรรู้เปล่า ถ้าเราสวดมนต์แผ่เมตตาแล้วผีจะไม่มา ก็เลยทำให้ ทำให้เราคนกลัวผีเนี่ย เลยต้องขยันสวดมนต์ อะ
ผมเชื่อเรื่องนี้
จริงไหมอะ ลอันนี้แต่ว่าจริง
ไม่รู้เป็นกุศลเออผมเชื่อนะ
ๆ แล้วมันเป็นกิจมันเป็นกิจของสงฆ์ที่เราต้องทำนะครับ
ใช่อ่า อ่า
แล้วก็เลยมีความเชื่อ อันนี้มันก็พูด เดี๋ยวจะ จะเลยเถิดไป มอง มอง มองแบบสองแง่สองง่ามนะว่าเฮ้ย
ฮะ
ผีดุนะ จะต้องสวดมนต์ทุกวัน เพื่อเรา เพื่อจะหลอกให้เราสวดมนต์ เพื่อ
ฮะ
เพราะว่าอะไร เรา ให้เราสวดมันอาจจะไม่อยากจะสวดไง แต่ถ้าบอกถ้าไม่สวดแล้วผีหลอกนะ อันนี้ก็เลย เลยต้องสวดทุกวันเลยหรือเปล่า?
นี่ก็เรื่องจริงอีกพี่ต้นตะเคียนข้างหน้าที่หลวงพ่อว่าต้นว่าคอยว่า
ครับ
พ่อผมเองเลย
อืม
เมื่อหลายปีที่แล้วเห็นต้นตะเคียนยื่นไป แล้วก็ตกแต่งหน้าวัด ด้วยความที่พ่อเป็นคนที่ ช่วยวัดอยู่ตลอดอ่ะ ก็ขึ้นไปตัดกิ่งตะเคียนสองสามกิ่ง
ครับ
โหกลับไปแขนขากระดิกไม่ได้เลยนะ กลางคืนก็นอนไม่ได้ มันเป็น มาเหยียบอก
ครับ
ไม่ได้อุปทานไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยเช้าเนี่ยต้องมาหาหลวงพ่อเนี่ย
อือฮึ ครับ
ให้ไปขอเข้ามา
อืม
เขาบอกก็ไป ตัดแขนตัดขาลูกนะเขาก็ทำโทษ
ครับ
อันนั้นคือเรื่องจริงเหมือนกันนี่ก็ประสบการณ์เหมือนกัน
อืม
แล้วก็ไสยศาสตร์กับวิทยาศาสตร์ มันต้องไปด้วยกันได้ผมเชื่อว่าไสยศาสตร์มีจริงโดยเฉพาะ บารมีของหลวงพ่อเนี่ย
อืม
ไม่อย่างนั้นอันนี้เขาจะเอาไว้อย่างนี้เหรอเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ครับ
ท่านบอกเอาไว้อย่างนี้คนได้มากราบไหว้ได้มาขอพรเป็นที่พึ่งทางใจ นั่นแหละ
คือที่อย่างที่ผมบอกนะครับว่าความเมตตาของหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่เราคุยกันมาเนี่ย พี่นี่เรียกมาพอพูดถึงหลวงพ่อเนี่ยคำว่าเมตตาเนี่ยมันออกมาจากใจเลยว่าหลวงพ่อเมตตามากมันคือเนี่ยหลวงพ่อมรณะตั้งแต่ปีห้าศูนย์ปัจจุบันก็
ใช่ฮะ
ยี่สิบเท่าไหร่สิบแปดปีร่วมยี่สิบปี
สิบแปดปีใช่ใช่
สิบแปดปีจะยี่สิบปีแล้วนะครับแต่ความเมตตาขนาดนั้นยังตาตึงอยู่นะณปัจจุบันยังยังพูดถึงยังยังพูดถึงก็ยังมันยังมีความรู้สึกนั้นนะลองคิดดูนะว่า
ยังอยู่ ยังอยู่ใช่ฮะ
หลวงพ่อท่านเมตตาขนาดไหนจนทำให้ให้ให้คนเราเนี่ย ยังพูดถึงและยังอะไรนะความรู้สึกเดิมๆมันกลับขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ฮะโอ้นึกถึงนึกถึงบารมีของท่าน
อืม
ทุกวันนี้ก็ สวดมนต์สวดพรก็จะนึกถึงถึงท่านตลอดแล้วก็ถึงวันไหว้ครูถึงวันครบรอบมรณะเราก็จะมาทำบุญทำกิจกรรมอะไรทุกปี
อืม ครับ
ทุกปี
แล้วอย่างที่บอกนะครับ ที่ว่าแล้วเรื่องที่เป็นตำนานเลยว่าที่ผมมาครั้งนี้ที่บอกว่าไอ้ให้หวยสิบสามงวดนะแล้วตัวพี่นี่เคยได้โชคได้ลาภจากหลวงพ่อไหม
ผมไม่ไม่ไม่ชอบเล่นหวย
ไม่ชอบแล้วมีใครไหมที่เราเห็นใกล้ๆเลยว่าขอแล้วหลวงพ่อให้
ไม่ชอบ ก็มีรุ่นรุ่นพวกพี่ป้าน้าอาแต่ก็ถูกกันมาคนละไม่เท่าไหร่สมัยก่อนตังค์มันน้อย
อืม ครับ ก็เท่าไหร่ก็ดีแล้วครับคนเราถูกหวยร้อยสองร้อยก็ดีใจแล้วครับกินไปพันกว่าบาทแล้วครับผม
ใช่ ใช่ใช่อ่ะ เอาถูก ถูกเต็งเต็งยี่สิบบาทก็ดีใจตายแล้วมันถูกได้ที่ไหนใช่ไหม
โอ้โหใช่ครับมันเป็น ใช่ครับ
สมัยก่อนก็ใช่
เดินบนถนนตังยังไม่หล่นทุกวันนี้ได้เท่าไหร่ก็เอาแล้วครับ
ใช่ ใช่แต่แต่
มันมันมันแตกต่างนะพอมันรู้ว่ามันได้นะ
ใช่
มัน มันมีกำลังใจ
ถูกกันเยอะถูกกันทั่วถ้าแถวนี้ซึ่งสมัยก่อนเราเราเราก็เด็กมากนะเราก็ยังเล่นไม่เป็นนะสมัยก่อนน่าจะยังอยู่ชั้นประถมอยู่เลยมั้ง
อืม อืม ครับ
สมัยก่อนที่
นั่นคือเรื่องของโชคลาภนี่หลวงพ่อเนี่ยขึ้นชื่อลือชามากเลยช่วงและเมื่อกี้ที่ได้พี่ได้พูดเรื่องวาจาสิทธิ์แสดงว่าหลวงพ่อที่บอกที่ว่าหลวงพ่อท่านเป็นคนที่ไม่ด่าคนไม่ไม่พูดให้ร้ายอย่างที่หลวงพ่อหลวงพ่อท่านพูดว่าถ้าพูดอะไรจะเป็นอะไรตามปากใช่ไหม
ใช่ ใช่ถ้าพูดแล้วเดี๋ยวเขาเป็นตามเป็นตามที่พูด
แสดงว่าท่านวาจา วาจาศักดิ์สิทธิ์เลย
พูดไม่ได้เลยด่าใครไม่ได้เลยใช่
อืมแล้วเราเคยเห็นไหมว่าท่านวาจาสิทธิ์ที่เราเห็นนอกจากคำว่าเฮ้ยฝนไม่ตกท่านเคยทำพูดอะไรแล้วเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์
ผมไม่เคยเห็นท่านว่าใครไม่เคยท่านคุมอารมณ์ได้ดีมาก
ด่าค่ะ อืม
คุมอารมณ์ได้ดีมาก ก็มีอยู่ครั้งที่ เหมือนซุปเปอร์ทอร์นาโดเลยนะนี่เป็นเรื่องที่ ที่ผมผิดพลาดกันมากสมัยบวช
ครับ
ก็พระหนุ่มๆนะ
ครับ
สมัยนั้นพรรษาน่าจะพระหนุ่มๆน่าจะสิบสิบรูปได้สิบกว่ารูป
ครับ
ที่จำพรรษาอยู่ด้วยกันเนี่ยก็กุฏิผมนั่นแหละใช่ไหมแล้วก็หลวงพ่อนี่จะเป็นคนเป็นเป็นพระที่
ครับ
ตีนแมว เดิน
เบาเดินเบา
ไม่มีเสียง
เดินเบามาก
ไม่มีเสียงเลยเดินเนี่ยเงียบกริบใช่ไหม
เราคิดเราคิดว่าเอางี้แบบว่าถ้าคุย ท่านเดินเบาหรือหรือว่าท่านลอย
ไม่รู้เหมือนกันแต่ไม่ได้ยินเสียงก็คือที่มาที่ไปมันก็คือพระแต่ก่อนนะนะด้วยความคึกคะนองชอบเล่นหมากรุกกัน
อืม อ๋อธรรมดาครับคู่วัดคู่วัดทุกที่
หลวง หลวงพ่อจะไม่ชอบหมากรุก
ทำไมครับมันเสียเวลาไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับ
เสียเวลา ทำไมไม่เอาเวลาไปท่องหนังสือ
อ่าพระโบราณจะอย่างนั้นกัน
เออทำเออทำไมไม่เอาเวลาไปสวดมนต์ทำไมไม่เวลาไปทำอย่างอื่นมาเล่นหมากรุกเล่นแล้วก็เถียงกันทะเลาะกันมันดีไหมน่ะท่านไม่ชอบ
ครับ อืม
ด้วยวาจาของท่านก็เล่นแล้วก็วางค่อยๆโขกนะ
ครับ
ขนาดลูกคาดยังไม่โป๊กเลยนะค่อยๆวางนะ
เออ ธรรมดาเนี่ยพวกนี้ต้องเปกกัน
อ๋อลูก
อ่า
<laughs> แล้วพาหนุ่มๆ
ใช่ครับ
แล้วหลวงพ่อนี่เดินมาเงียบกริบเลยนะ
อืม
พี่เชื่อไหมว่าเปิดประตูโอ้โหทุกคนนี่มันมันแทบวิญญาณจะหลุดออกจากตัวเลยนะ
รวย <chuckles> ก็หลวงพ่อเป็นพระเมตตาแล้วมาเจอท่านทำไมเรากลัว
โอ้โหตวาด ท่านทำอะไรกันเนี่ยมาเล่นโอ้โหตวาดปุ๊บแล้วพูดไม่กี่คำพูดไม่กี่คำแล้วมันผมถึงบอกไงเหมือนซุปเปอร์พายุซุปเปอร์ทอร์นาโดที่มาถล่มทุกคนนั่งกันหน้าซีดแต่แทบวิญญาณแทบจะหลุดออกจากตัว
อืม อืม
น่ะพอเสร็จแล้วพี่เชื่อไหม เราก็นั่งเฮ้ยเอาไงดีท่านทำไงดีว่ามันไปกันไม่ถูกแล้วสี่ห้าองค์ที่นั่งกันอยู่ตรงนั้น
ครับ
หลวงพ่อก็เดินมาพี่เชื่อไหมแค่ช้างกระดิกหู
ครับ
เดินกลับมาแล้ว
ครับ
จิตสำนึกกลับเข้ามาตัวหลวงพ่อแล้ว
ครับ
ท่านรู้ว่าท่านหลุด ท่านก็บอกว่าอย่าเล่นหมากรุกอะเวลาไปท่องหนังสือมันไม่ดีนะแค่นั้นนะ แป๊บเดียวแค่ช้างกระดิกหูพี่เชื่อไหม ก็คือท่านพอพอท่านรู้ตัวแล้ว
ท่านรู้ท่านรู้สติตลอดเวลา
ใช่นั่นที่ที่เจอที่โมโหแค่นั้นเอง
อืม
หลังจากนั้นไม่เคยเจอเลย
แต่หลวงพ่อเขาบอกว่าแค่ช้างกระดิกหูนะหลวงพ่อเปลี่ยนอารมณ์ได้เราถูกด่าไปตอนนั้น จิตเรากลับมายัง
วิ วิญญาณยังไม่เข้าตัวเลย
<laughs> ไม่ได้ยังไม่เข้ามา
<laughs> โอ้ มันก็พอตอนนั้นมันก็เครียดนะพอมาหลังๆนี่เจอกันหน้าทุกวันนี้ยังคุยกับเรื่องตลกเลย
อืม
ยังเป็นเรื่องโจ๊กกันมันคุยแล้วมันขำเออเราเลยนะ
แต่เหตุการณ์วันนั้นมันไม่น่าขำนะ
ใช่โอ้โหมันเครียดมากเครียดมากเครียดโอ้โหจะเอาไงจะไปไงกันต่อวะเนี่ยหลวงพ่อโมโหแล้วยุ่งแล้วเราแล้วไม่เคยมีใครที่จะโดนหลวงพ่อตำหนิหลวงพ่อว่าหลวงพ่อด่า
อืม
มีแต่ดีจ้ะดีดีเอาเอาดีทำเอา นั่นคือคำพูดที่ออกเป็นประจำ
อืม
ใช่ <laughs> นั่นแหละ
นี่เขาเขาว่าวาจาสิทธิ์ของท่านท่านเลยไม่ไม่ว่าใคร
ใช่ ใช่พอช้างช่วยช้างกระดิกหูพอกลับมาท่านก็มามันไม่ดีนะอย่าไปเล่นมันไม่ดีแค่นั้นนะแล้วก็เดินไป
อืม อันนี้คือสิ่งที่ท่าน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 ทำเราเลยเห็นความเมตตาของท่าน
ใช่ นั่นแหละที่เห็นก็คือที่เห็นหลวงพ่อโมโหที่สุดๆเลยคือนับว่าเป็นบุญของพวกผมเลยที่เห็นหลวงพ่อโมโห
อืม
เพราะไม่เคยมีใครเห็น
<chuckles> อ๋อ
เอาพี่
เราได้ในเรื่องเล่าอ่า
เอาเป็นบุญไปเลยเป็นบุญนั่น
นี่ลองคิดดูขนาดหลวงพ่อโมโหเนี่ยถือว่าเป็นบุญนะ
<laughs> ได้เห็น
แสดงว่า
อ่า
เป็นเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากจากตัวหลวงพ่อ
อ่าอ่าใช่ทำให้ท่านโมโหได้เนี่ยเป็นบุญ
อืม
นั่นแหละ
นะครับอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่เรื่องไอ้คงกระพันชาตรีในย่านนี้รู้กันเลยว่าตะกรุดตะกรุดท่าน
นะ รู้อะไรฮะ ตะกรุดท่านนะครับเป็นตะกรุดโทน
ครับ
นะครับซึ่งตะกรุดโทนนั่นก็จะไปอยู่กับตระกูลเก่าๆแล้วล่ะเพราะท่านก็
ท่านไม่ค่อยทำให้ใครเหรอ
วางเข็มตักแล้วก็ไม่ทำตะกรุดอีกเลย เพราะว่าเขาเขาทางทางเจ้าหน้าที่มาขอ
อืม
มันโจรมาไป ปล้นฆ่าฉกชิงวิ่งราวใช่ไหมหลวงพ่อท่านไม่รู้หรอกว่าท่านให้แก่ใครไปมั่งท่านก็วางตั้งแต่ตอนนั้น
อืม อืม
แล้วก็มาเปลี่ยนทำเป็นเหรียญ นะครับเหรียญก็มีพศสิบหก รุ่นหนึ่งนะครับเสมารุ่นสองแล้วก็รูปไข่รุ่นสาม ผมนี่บวชผมทันปลุกเสกรุ่นสามเนี่ยนะเข้าบวชกับหลวงพ่อนั่งปกกับท่าน
อืม ครับ
นั่นนะ
ตอนนั้นท่านเสกกี่คนองค์เดียวเลย
องค์เดียวเลยฮะแล้วก็เอาพระในพรรษาเนี่ย
อืม มาช่วยกันสวด
ช่วยกันสวด
อืม
อิติปิโสร้อยแปดแล้วก็ท่านก็นั่งบริกรรมท่านก็นั่งเป็นประธานแล้วก็ไล่ประคำแล้วท่านก็บริกรรมคาถาท่านอยู่ตรงนั้นเสกนานเอาผ้าขาวคลุมนะครับเสกนานหลวงพ่อ
อ่าเม็ดประคำ นั่นคือเหรียญรุ่นสาม
ใช่ไอ้เรา
ที่ที่ที่เราเห็นนะเรื่องของวัตถุมงคลเดี๋ยวเราค่อยว่ากันครับ
ไอ้เราก็เมื่อยเมื่อไหร่จะเสร็จสักทีหลวงพ่อหลวงพ่อก็นั่งหลับตาอยู่นะไม่กระดิก
อืม อืม ทำไมเราไม่เดินออกล่ะครับ <chuckles> แล้วค่อยกลับมาจบที่ร้อยเจ็ดร้อยแปด
นะ ไม่ได้
<laughs>
<laughs> โอ้โห นั่นแหละเป็น
นั่นนะคือตอนตอนเรื่องวัตถุมงคลรุ่นสามแต่ว่าเรื่องของคงกระพันชาตรีเนี่ยคือขึ้นชื่อลือชาด้วยหลวงพ่อ
หนังดีมากหนังดีมาก
คือที่เดี๋ยวที่บอกมาตั้งแต่คุยมาเนี่ย เมตตาก็ มีที่สุดอยู่แล้วหลวงพ่อในเรื่องเมตตาโชคลาภนี่ก็ขึ้นชื่อลือชาจนศาลาวัดพังนะครับเรื่องการให้หวยเนี่ยถึงกับศาลาวัดพังเรื่องแคล้วคลาดคงกระพันเนี่ยก็ที่หนึ่งไม่ได้เป็นสองรองใครจนขนาดว่า
ฮะ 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 ไม่ไม่เป็นสองรองใคร
ทางการเนี่ยต้องมาขอร้องให้ท่านเลิกสักยันต์
ให้วางเข็ม
เลิกวางเข็มไม่ว่าตะกรุดก็เลิกทำเลย
ใช่ใช่ฮะ
ก็ลองคิดดูบางองค์เนี่ยเลิกแค่สักยันต์นะครับแต่ไม่ทำไม่เลิกทำตะกรุดหลวงพ่อก็เลิกทำตะกรุดเลย
ฮะ ฮะ ใช่เลิกทำตะกรุดเอ่อไอ้ที่ท่านลงอักขระตรงนั้นแต่ส่วนมากก็ยังใช้ได้อยู่ที่ยังทันท่านก็ยังมีอยู่ที่ท่านทำแต่ไม่ใช่เป็นกระตุดโทนที่ดอกใหญ่ๆ
ครับ
ที่ท่านทำแจกเสือสังสมัยก่อน
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะย่อมลงมาเป็นกระตุดอันอันตักตัก
อืม ปัจจุบันยังมีที่วัด
มีมีอยู่ฮะ
อืม
ยังมีอยู่ที่ที่ทางวัดเก็บไว้
อ๋อเก็บไว้ไม่ได้มีให้บูชา
แล้วก็มี <coughs> สมเด็จพี่ รุ่นรุ่นก่อนนู้นน่ะเป็นสมเด็จน่าจะไม่รู้หมดหรือยังไม่รู้สรพงษ์ชาตรี
อืม
ที่อยู่วัดที่
อ่า
นั่นน่ะ
ครับ
มาเอ่อก็ดูในในข่าวสาร แล้วก็พวกเขาคงมาแหละ แล้วก็มาเช่าสมเด็จ เขาเอาเซียนเนี่ยมาเช็คแร่ธาตุในสมเด็จนั่น
อืม
สรพงษ์เหมาหมดวัดเลย
อืม
ที่เหมาเขาบอกว่ามีมวลสารของวัดระฆังเยอะมาก
อืม
แต่ละพงก็เอาเมื่อเมื่อหลายปีที่แล้วเอาไปหมดเลยแต่วัดให้ไม่หมดวัดให้ไปแค่ครึ่งเดียว วัดก็บอกว่าเอาเก็บไว้ให้คนอื่นที่เขาไม่มีเขาต้องการได้ใช้บ้าง
อืมนอกจากโชคลาภแคล้วคลาดคงกระพันวาจาศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อก็เข้มขลัง
ฮะ ฮะ
เป็นพระหมอยารักษาโรค
ฮะ
นะครับเป็นที่พึ่งของชาวบ้านอีกนะครับนี่ว่าเรียกว่าครบเครื่องเลยนะครับ
ครับ
แล้ว ไม่ถามไม่ได้เลย ในประวัติเนี่ยหลวงพ่อนะครับไปร่ำเรียนวิชามานะครับที่ได้ยินมาก็มีสายของหลวงพ่อกันวัดพญาตหลวงพ่ออู๊ดวัดหัตถสารเกษตรด้วยหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกและมีฆราวาสชื่ออาจารย์หลำอะไรอีก
ครับ พัทสารใช่ ฮะ ฮะ
นะครับหลายคนมากเลยนะ
หลายคนฮะ
ที่พอจะบอกได้มันมีใครบ้างที่เราเคยได้ยินว่าหลวงพ่อท่านพูดเลยว่าท่านไปร่ำเรียนวิชามาจากใครบ้าง
อันนี้ผมไม่กล้าถามท่านผมก็รู้ตามที่พี่ว่าอย่างเช่นหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ
อ่า หลวงพ่อจงนี่รู้เลยว่ามาอยู่ที่นี่แล้วไม่เท่านั้นหลวงพ่อจง
ใช่
นำผมในอยู่ประวัติที่วัดหน้าต่างนอกนะครับใครที่อยากจะหาวัตถุมงคล ของหลวงพ่อจง ที่ว่า ผมเอาง่ายๆนะผมผมกล้าพูดว่า ให้ผมแขวนผมบอกแขวนสมเด็จไม่ใช่เขาเรียกสมเด็จเป็นพระผงของที่หลวงพ่อจงหลวงสมเด็จพระจารย์โตนะครับของวัดวัดสว่างภพเนี่ยถือว่าดีมากเลยเพราะอะไรหลวงพ่อลบผงเอามาให้เยอะมากเพราะว่าผมเคยได้ยินวันนั้นผมมานิมนต์หลวงพ่อแสวงบอกหลวงพ่อให้มาเป็นเป็นไหหรือเป็นโอ่งอะไรไว้เอามาให้ให้ท่านไว้ท่านเลยก็เอามาเป็นผงเนี่ยที่ท่านลบเองเขียนเองเนี่ยมาทำเป็นพระผงพิมพ์นี่แต่ผมไม่ได้ถามเรื่องประวัติเดี๋ยวเราคุยกันเรื่องประวัติว่าท่านสร้างมาเท่าไหร่
ฮะ ฮะ ฮะ
และหลวงพ่อเนี่ยมานอนค้างที่นี่และเสกอธิษฐานจิตไว้ให้เลยนะครับเมื่อปีสองสี่เก้าเจ็ดหลวงพ่อมาเสกให้ด้วยปัจจุบันทางวัดยังมีให้บูชาอยู่นะครับเป็นพระผงที่ว่าผมว่าเอาง่ายไม่ต้องกลัวปลอมเพราะเราไม่ได้บูชาที่วัดนะครับรุ่นนี้ปัจจุบันยังมีอยู่นะครับหลวงพ่อจงเสกไว้ด้วยอธิษฐานจิตนอกจากหลวงพ่อจงเสกไว้หลวงพ่อแสวงก็เสกให้อีกซึ่งเป็นถือว่าเป็นพระ
ใช่ฮะ ฮะ
ผู้ทรงอภิญญาในเรื่องของวัตถุมงคลนะที่พี่บอกว่าอยู่กับหลวงพ่อมาหลายสิบปีเนี่ยได้มีเห็นปฏิปทาอะไรหลวงพ่อว่าแสดงอะไรที่เอาว่าเหนือคำว่าธรรมชาติแล้วกันขณะที่ท่าน ได้อยู่เนี่ยท่านสร้างเหรียญไว้สามสี่รุ่นได้มีโอกาสได้ร่วม
นั่งปก
นั่งร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิตวัตถุมงคลกับท่านด้วยท่านก็สร้างไว้สามหรือสี่รุ่นวัตถุมงคลเหรียญเนี่ย
ใช่ใช่ฮะ เอ่อที่ที่หลักๆเลยสามรุ่น
สามรุ่น
สามรุ่นนะฮะ
แล้วท่านพ่อได้บอกไหมว่ารุ่นไหนพิเศษอะไรยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อยดีกว่า
เอ่อพระประหลัดแล้วทำไมแรงยังไงเขาบอกหลวงพ่อบอกว่าท่านนั่งปกปลุกเสกเนี่ย เหรียญแดงทุกเหรียญเลย
อืม
นะครับสมเด็จเนื้อเหล็กไหลเลยเพราะหลวงพ่อเนี่ยท่านจะไปเอาเหล็กไหลมาที่จากในป่าแล้วก็มาทำเป็นพระเนื้อผงเหล็กไหลสีดำ
อืม
ถ้าเกิดว่าไม่มียันด้านหลังนะไม่มียันตัวหน้าหลวงพ่อด้านหลังก็คือบางขุนพรหมแท้ๆเลยพิมพ์เดียวกันเลย
ครับ สำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆสำหรับพระเกจิเก่งพระเกจิดีที่ยังมีชีวิตอยู่นะครับฝากติดตามช่องจ้าสุมาอี้และอีกหนึ่งช่องทางแฟนเพจนักบุญพเนจรนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆในครั้งต่อไปนะครับ